คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะเพราะว่ากลับมาอีกครั้งค่ะกับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีเก้าเครือ ซี พี และ True Corporation สานต่อเรียลลิตี้ธรรมะการเดินทางครั้งใหม่ของ สิบสอง เยาวชนนะคะร่วมสืบทอดมรดกธรรมในเมืองมรดกโลกณวัดมเหยงอยุธยาภายใต้แนวคิดความรักจักรวาลรักเรียนเพียรให้ติดตามเรื่องราวดีๆนี้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ
เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี และบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เปิดตัวโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า เรียลลิตี้ห้องเรียนธรรมะที่ถ่ายทอดสดผ่านตัวตนของ สิบสอง สามเณรซึ่งผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นจากผู้สมัครกว่า ห้าพันแปดร้อย คนให้ได้ร่วมค้นหาและสืบทอดมรดกธรรมในเมืองมรดกโลกณ วัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโบราณสถานแห่งชาติที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นสถานที่ปฏิบัติและเรียนรู้ของสามเณรด้วยความเมตตาจากพระภาวนาเขมคุณเจ้าอาวาสวัดมเหยงเป็นพระอาจารย์ใหญ่เพื่อปลูกฝังอบรมเพิ่มพูนปัญญาบ่มเพาะคุณธรรมอันดีให้กับเราสามเณรภายใต้แนวคิดความรักจักรวาลสู่เป้าหมายการเป็นผู้ให้ด้วยใจเมตตาโดยในงานนายสุประชัยเจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ประธานกรรมการบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกล่าวถึงความภูมิใจในการสานต่อโครงการเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รวมถึงการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรสำหรับอุปัชฌาย์ในพิธีบรรพชาในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้ธรรมะในมุมที่หลากหลายรวมถึงบอกเล่าภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชุมชนที่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกับเหล่าสามเณรพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปเช่นเดียวกับผู้สนับสนุนในโครงการที่มีความภูมิใจในการมีส่วนร่วมสืบสานและพร้อมต่อยอดโครงการดีๆให้กับเยาวชนไทยต่อไป
กรมศิลปากรเห็นว่าโครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะปลูกฝังให้เกิดการเรียนรู้ธรรมะกับเยาวชนรุ่นเล็กซึ่งจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติต่อไป จริงๆแล้วโบราณสถานเกือบทุกแห่งในประเทศไทยล้วนแล้วแต่เคยเป็นวัดวาอารามมาก่อน วัดมเหยงก็เช่นกันเป็นวัดสำคัญในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นการที่ทรูนำเอาวัดมเหยงไปใช้ทำโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม จึงเหมือนกับรื้อฟื้นการเผยแพร่ธรรมะให้กับสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ทรูก็รู้สึกดีใจมากๆที่สามารถทำให้รายการนี้เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็หวังว่ารายการนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้คนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากจะรู้เรื่องของธรรมะรู้เรื่องของศีลธรรมอันดีงามอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คิดว่าเป็นโครงการที่เราจะ สนับสนุนต่อไป
ก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยครับ ที่จะได้เป็นว่าที่สามเณรครับ เกี่ยวกับโครงการสามเณรครับ ผมก็ซ้อมสวดมนต์นั่งสมาธิบางครั้งกับแม่ผมก็เดินเท้าเปล่ากับแม่ครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าสามเณรกับพระเขาใช้ชีวิตกันยังไงสองครับ อยากเรียนรู้ธรรมะครับ แล้วก็อยากใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นโดยที่ไม่มีพ่อแม่ครับ
ทั้งนี้จะสามารถรับชมการเรียนรู้ธรรมะไปพร้อมๆกับเหล่าสามเณรรวมถึงการนำธรรมะมาสอดแทรกในมหรสพไทยจากมุมที่หลากหลายหาชมได้ยากตลอดหนึ่งเดือนเต็มตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทุกแพลตฟอร์มของ True ได้แก่ช่อง Reality True Vision ช่อง หกสิบ เก้าสิบเก้า และช่อง Reality เอช ดี True Vision ช่อง หนึ่งร้อยสิบเก้า หรือ สามร้อยสามสิบสาม และทาง Online ผ่านแอปพลิเคชัน TrueID
อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสตูล ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ